สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องทัช เรซซิ่งครับ <coughs> วันนี้ เราจะมาแนะนำครับ วิธีการบดวาล์ว ของรถ รุ่น4จังหวะนะครับ ทุกรุ่นครับ แบบว่าบดมือนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องบดนะว่าการบดมือนี้เขาจะบดยังไงครับ บดแบบบ้านๆนะครับ ถ้าเกิด ผู้ที่เคย บดมาแล้วหรือว่าผู้ที่เคยรู้ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะบอกผู้ที่ว่า อยากจะเป็นช่างครับ อยากจะทำเองที่บ้านก็ได้ครับ เวลารื้อ รถมาฟานครับ ดอกวาล์วไอดีเสียอะไร มันรั่วอย่างเงี้ยครับ เราบดเองครับ ก็ประหยัดหน่อยครับ วิธีการง่ายๆครับ นี่ครับ หนึ่งเราต้องมีนี่ครับ กาบเพชรครับกาบเพชรสำหรับบดวาล์วไอดีเสียนะครับ มันก็มี เป็นแบบ อย่างนี้ครับ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีแบบละเอียดกับแบบหยาบนะครับ การบดวาล์วนะครับ เราก็ ต้องทำความสะอาดฝาวาล์วครับ อย่างตัวนี้ครับ เป็น ฝาวาล์วครับ ของพวกรถ4จังหวะนะครับ ของพวก รถสปาร์คครับ สปาร์คนาโนครับ หรือว่าสปาร์คแซดพวกอะไรเงี้ยครับ หรือว่าจะเป็นรถ พวก4จังหวะทุกรุ่นนะครับ ที่มีฝาวาล์วครับ การบดวาล์วก็จะคล้ายๆกันครับ ระหว่างใช้เครื่องบดกับ ใช้บดมือครับบดมือก็จะประหยัดหน่อยครับ เราก็ต้องทำความสะอาดฝาวาล์วครับให้สะอาดก่อนนะครับ ที่การบดครับบดง่ายๆครับ เราก็ นี่ครับ นี่ครับเอาดอกวาล์วครับ ดอกวาล์ว นี่ครับดอกวาล์วครับจุ่มกับเพชรบดวาล์วครับ คือเอาละเอียดก่อนก็ได้ครับ หรือหยาบก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนครับ ถ้าเกิดว่าวาล์วมันรั่วน้อยครับ เราก็เอาอย่าง กาบเพชรอย่างละเอียดครับบดได้เลยครับ ถ้าเกิดมันรั่วมากก็เอาหยาบไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยละเอียดครับ นี่ครับ จุ่มตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ ใส่ไปครับนี่ครับใส่ไปที่ดอก ใส่ไปที่ รูดอกวาล์วนะครับ ครับ ง่ายๆครับแล้วก็ สกุไลครับนี่ครับ สกุไลแบบดำที่เป็นพลาสติกอะครับ นี่ครับ นี่ครับการบดวาล์วครับ แล้วก็ นี่ครับมือนี่ก็กดไปครับกดที่นี่ เนี่ยกดที่ตรงดอกวาล์วนี่ครับ กดครับกดลงไปปุ๊บ กดลงดันขึ้นกดลงดันขึ้นครับนี่ครับเนี่ยกดลงดันขึ้นกดลงแล้วเราก็เคาะครับนี่เคาะอย่างนี้ นี่ครับนี่เคาะอย่างนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยเราเคาะอย่างนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย ครับเคาะเนี่ยเคาะลงไปนะครับนี่ นี่ครับ ดูตามภาพที่ผมทำให้ดูเลยครับนี่ครับ นี่ครับเราก็เอามาที่ขานะครับนี่ไปงี้ แล้วก็เคาะเงี้ยครับเคาะแล้วก็ หมุนดอกวาล์วไปเรื่อยๆครับมือเนี่ยครับมือ ข้างซ้ายเนี่ยครับ กดไปที่ตรงตูดดอกวาล์วครับแล้วก็ดันดอกวาล์วขึ้นลงครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เวลาเราเอาสกุไลแทกไปที่ดอกวาล์วครับเราก็ ดันขึ้นดันลงไปเรื่อยๆครับ ประมาณสักพักใหญ่ๆครับ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ครับแบบบ้านๆครับคือการบดวาล์วแบบช่างบ้านๆครับแบบประหยัดนะครับ เราไม่ต้องส่งไปที่ร้านบดวาล์วให้ครับ ทำง่ายๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ทัช เรซซิ่งครับ เราก็จะแนะนำเรื่องวิชาช่าง หลายๆเรื่องครับเรื่องสนุกสนานเรื่อง หลายๆอย่างครับมารวมอยู่ในช่องเดียวกันครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องทัช เรซซิ่งด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับที่รับชมครับครับสวัสดีครับ